เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ศิลปินลูกทุ่งอินดี้เจ้าของค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ประวัติของพี่เจนนี่เป็นอย่างไร และมีรายได้เท่าไหร่วันนี้เพชรเล่าให้ฟังครับ วลีเด็ดได้หมดถ้าสดชื่น ที่เป็นบทเพลงดังสร้างชื่อให้กับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต สาวใต้ตาคมผมยาวพร้อมรอยยิ้มที่สดใส ที่พี่เจนนี่ได้เป็นนักร้องเนี่ยก็เพราะคุณพ่อได้มีส่วนหนึ่งในการผลักดันเพราะคุณพ่อเป็นนักแต่งเพลงนะครับวัยเด็กค่อนข้างลำบากนะครับมีเงินไม่มากคุณแม่ต้องไปยืมเงินคนอื่นอยู่บ่อยๆ ซึ่งงานตอนนั้นที่คุณแม่ทำคือขี่สามล้อและขายเครื่องดื่ม ด้วยความที่เป็นหนี้หลักล้านทำให้โดนต้องทวงตังค์อยู่บ่อยๆ เจนนี่เคยโดนถูกขู่ทวงตังค์ถึงโรงเรียนเลยนะครับแต่ก็ไม่เคยท้อถอย จุดเปลี่ยนเลยคือปี ห้าเก้า ได้แต่งเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เพราะประชดแฟนที่หนีเที่ยว แล้วพอโพสต์ลง Facebook ปุ๊บก็มีคนตามมาดูถึงหลักแสน ใช้เวลาเพียงแค่ สาม เดือนก็สามารถซื้อรถคันแรกให้กับที่บ้านได้แล้วนะครับ ปัจจุบันช่องค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นมีคนตามแล้วถึง เจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ และมีรายได้ประมาณการต่อเดือนถึง สามจุดสาม ล้านบาทเลยทีเดียว คลิปต่อไปอยากให้เพนทำเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะ